ไหนใครชอบกินสาคูถั่วดำแบบพี่บิ๊กบ้างครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับพี่บิ๊กจะมาแจกสูตรวิธีทำง่ายๆครับตั้งแต่ต้มถั่วดำนะครับต้มสาคูแล้วก็ทำน้ำกะทิครับผมทำยังไงไปดูกันเลยเดี๋ยวเรามาต้มถั่วดำก่อนเลยนะครับพี่บิ๊กจะใช้ถั่วดำของข้าวทองครับผมใช้สองร้อยห้าสิบกรัมครึ่งถุงนะครับนำมาล้างน้ำก่อนนะครับจากนั้นก็แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนเมื่อครบหนึ่งคืนแล้วก็นำมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งครับใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับตามด้วยถั่วดำที่เราล้างไว้ครับผมแล้วก็ต้มถั่วดำให้สุกเปื่อยได้เลยนะครับเมื่อสุกเปื่อยได้ที่แล้วนะครับก็นำมาแยกถั่วดำกับน้ำถั่วดำออกครับผมต่อมาเรามาต้มสาคูกันครับต้มน้ำให้เดือดนะครับใส่เม็ดสาคูลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับผมคนเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้เม็ดสาคูติดกันนะครับต้มจนกว่าสาคูจะสุกนะครับผมให้เม็ดใสๆแบบนี้นะครับจากนั้นนำมาล้างเมือกแป้งออกครับผมนำมาน็อกกับน้ำเย็นสามนาทีครับเมื่อได้ที่แล้วก็กรองให้สะเด็ดน้ำได้เลยครับผมใส่หัวกะทิลงไปหกร้อยมิลลิลิตรครับก็น้ำที่ต้มจากถั่วดำเมื่อกี้นะครับสองร้อยมิลลิลิตรน้ำตาลทรายขาวห้าช้อนโต๊ะครับผมแล้วก็น้ำตาลโตนดนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะครับผมแล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะครับใบเตย สามสี่ ใบครับเคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วก็พักไว้ให้อุ่นตัวครับใส่ถั่วดำที่เราต้มลงไปเลยตามด้วยสาคูนะครับผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับผมก็จะได้แล้วนะครับสาคูถั่วดำของเรานะครับถั่วดำก็เปื่อยนุ่มดีมากเลยครับผมเป็นยังไงบ้างครับสาคูถั่วดำนะครับสูตรของพี่บิ๊กทำง่ายมากเลยครับลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปจัดถั่วดำข้าวทองกันได้ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน